สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ใหญ่ครับ ต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่ช่องเล้าวอลเลย์นะครับ แล้วก็วันนี้กลับมาแล้ว Case Study <laughs> ไม่ได้เจอกันนานนะฮะ เราหายกันไปน่าจะเป็นหลักเกือบปีได้
ได้
ครับผมนะฮะอ้าวก็วันนี้เรารวบรวมคลิปเรื่องของ กติกาการแข่งขันนะฮะของวอลเลย์บอลมาฝากเช่นเคยแล้วก็วันนี้อยู่กับพี่ใหญ่
ครับครับครับยินดียินดีเช่นกันครับ
ยินดีมากๆได้พี่ใหญ่กลับมา ร่วมคลิป ไม่ต้องอธิบายรายการแล้วกันเพราะทุกท่านน่าจะติดตามน่าจะทราบกันอยู่แล้ว คลิปวันนี้ที่เตรียมมาก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านแล้วก็พี่ใหญ่น่าจะตอบคำถามได้เคลียร์ทุกลูก
ตามกติกาครับ
ครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่แต้มแรกกันเลยนะฮะ อันนี้เป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกญี่ปุ่นนะครับ นัดชิงชนะเลิศนะฮะบูลด็อกเจอกับซันโทรี่ก็ลูกนี้เหมือนจะไม่มีปัญหาอะไรครับพี่ใหญ่ก็เป็นการแรลลี่กันปกตินะฮะแต่มันจะมีช่วงท้ายๆเกมที่จะ
ครับ
มีปัญหานิดนึงนะฮะ
ครับ
เดี๋ยวดูแรลลี่กันไปก่อน ปั๊บปั๊บ น่าจะเริ่มลูกช่วงนี้แหละ ยัง <laughs> ลูกนี้ ก็คือ จังหวะรับ under ให้เพื่อนรุกแล้วมันจะมีเหมือนมีการ
ปั๊บ
reaching beyond the net ก็คือ over
ครับครับครับ
แต่ว่าผู้ตัดสินนะไม่เป่าฟาวล์
ครับ
ทางผู้เล่นทีมเสื้อแดงเนี่ย ลูกนี้พี่ใหญ่มองไงฮะ
ครับถ้า
ภาพช้านี่ชัดเจน
จากภาพช้านะครับถ้า จริงๆผู้ตัดสินเนี่ยในการตัดสินเนี่ยนะครับบางทีมันเป็นช่วงเขาเรียกเสี้ยววินาทีในการที่จะต้องตัดสินใจ
ครับ
ลักษณะของการพิจารณาการเล่นลูกของผู้เล่นทั้งสองทีม ว่ามีการทำผิดกติกาไหม
ครับผม
ซึ่งจากคลิปเนี่ยก็หมายเลข 13 น่าจะเป็นผู้เล่นของรัสเซีย แต่การเล่นลูกนี้เนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนว่าหมายเลข 13 เนี่ยมีการเข้าไปเล่นลูกสัมผัสลูกหรือเป็นการเล่นลูกในฝ่ายตรงข้าม ซึ่งในกติกาเนี่ยเขาห้ามอยู่แล้วครับว่าทีมผู้เล่นที่อยู่ในแถวหน้าเนี่ยจะไม่สามารถที่เข้าไปเล่นลูกบอลที่อยู่ในแดนฝั่งตรงข้ามจากคลิปนี้เนี่ย
อืม ครับผม ครับมันชัดเจน
ชัดเจนนะครับชัดเจน
ครับ อืม
นะครับ แต่มุมมองของผู้ตัดสินก็อาจจะยังมองว่าลูกบอลเนี่ยอาจจะไม่เคลียร์ทั้งลูกเพราะเรามีโอกาสที่กลับมาดูในคลิปเนี่ยเราค่อนข้างชัดแต่โดยของผู้ตัดสินเนี่ย บางทีอาจจะเป็นมุมมอง
ผู้ตัดสินเขาต้องตัดสินณเวลานั้นเลย
ณเวลานั้นมันบางทีมันด้วยความไวด้วยความอะไรเงี้ย
ครับผม อืม
อาจจะไม่เคลียร์ก็อาจจะต้องเป็นยกประโยชน์
ครับ
ดูจากคลิปเนี่ยค่อนข้างจะชัดเจนนะครับว่าเป็นการ
ฟาวจริง
ล้ำเหนือตะข่ายในกติกานี้เขาเรียก reaching beyond the net นะครับก็ต้องน่าเห็นใจนะครับ
ครับผม
เพราะว่ายิ่งเป็นเกมใหญ่ๆตัดสินใจใช่ครับ
ผู้ชิงด้วย
แล้วก็ดูจากแต้มเนี่ยค่อนข้างจะ
ท้ายเกมแล้ว
ท้ายเกมแล้วมันมีผล
ครับ ครับ
ถ้าดูจากภาพก็ reaching แน่นอน ดูจากปฏิกิริยาของทีมเนี่ยทั้งผู้เล่นทั้งสตาฟของว่าลูกนี้เป็นการล้ำ
ครับยิ่งดูยิ่งชัด
นะครับดูยิ่งดูยิ่งชัดครับ แต่ถ้าเป็นอันนี้เป็นการเล่นลูก แต่ถ้าเป็นลักษณะ ฝั่งสีดำนะครับเป็นการลุกเล่นลูกแล้วก็ทางสีแดงเนี่ยเป็นการบล็อก
ครับ
สามารถที่จะยื่นมือเข้าไปเล่นในฝั่งตรงข้ามได้ซึ่งมันแตกต่างกัน
ครับผม อันนี้คือเป็นเกมรุก
ใช่ครับเป็นการลุกหรือเป็นการเล่นบอลนะครับ
ครับผม
ซึ่งในกติกาไม่สามารถทำได้
ซึ่งถ้าเป็นกรณีอย่างเงี้ยพี่เรารู้ว่าทีมคู่แข่งกับฟาวแต่ว่ามันไม่มีการขอ challenge reaching ใช่ไหมฮะ
ใช่
ทีนี้เราจะต้องมีวิธีการแบบไหนไหมเผื่อว่าลูกนี้จะขอดูภาพให้ได้แล้วถ้าสมมติดูภาพมันจะสามารถเปลี่ยนคำตัดสินได้ไหมสมมติว่าเขาขอ challenge ฟาวตะข่ายอะพี่แล้วถ้าสมมติว่าภาพ challenge มัน play ภาพขึ้นมาแบบเนี้ย
มันสามารถ ซึ่งจริงๆแล้วถามว่ามันทำได้แต่ในทางเทคนิคเรียก challenge referee นะครับเขาก็จะมองมันไม่เหมือนลักษณะของการฟาวตะข่ายจริงๆ
ครับ ครับ
โดนบอลไม่โดนบอลเหมือนลักษณะ4บอลในขณะที่ผู้ตัดสินมีการเป่านะครับหรือ call four hit หรือเรียกบ้านเราก็คือ4บอล
ครับ สี่บอล
เล่นบอล4ครั้งโดยไม่ข้ามตะข่ายลักษณะอย่างเงี้ยโอเคมันดูได้
มันขอดูได้
ขอดูได้แต่ลักษณะเนี้ยผมเชื่อว่าค่อนข้างยากเพราะอย่างหนึ่งถ้าจากตรงเนี้ยผมมองว่าบอลที่เขาเล่นก็น่าจะสูงอยู่ ซึ่งมันน่าจะหลุดเฟรมของการที่ทำ challenge
การฟาวตะข่าย
ใช่ครับใช่
การดูตะข่าย
ใช่
ก็ถือว่าเป็นข้อผิดพลาดของผู้ตัดสินไป
ก็อย่างที่ผมบอกเราดูเรามีโอกาสที่มานั่งดูภาพช้า replay อย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างชัดแต่ผู้ตัดสินเองที่ทำหน้าที่นะผมว่ามันเสี้ยววินาทีซึ่ง
อยู่ที่มุมมองผู้ตัดสินครับผม
มุมมองใช่ครับมันเป็นลูกที่แบบว่าแล้วผู้ตัดสินมีเวลาแค่1วิหรือ2วินาทีในการที่จะต้องตัดสินใจก็
ต้องตัดสินใจ ครับ
เป็นเรื่องที่ยากพอสมควร
<laughs> โอเคครับผม
นะครับครับผม
ต่อมาครับผมอันนี้มาดูแต้มของตัวแทนจากไทยนะฮะไดมอนด์ฟู้ดในสโมสรเอเชียนะครับ
ครับ
แต้มนี้ก็ถือว่า เป็นเกมรุกปกตินะครับ
ปาล์มบอลลงไปแล้วครับ
บอลลงไปแล้วแต่ผู้ตัดสินก็
ผู้ตัดสินให้ทีมไทยได้
ให้กับทาง ไดมอนด์ฟู้ดได้
ครับ
ครับผมแต่ว่า ทางฝั่งของคู่แข่งเนี่ยก็คือทีมจากออสเตรเลียครับเขารู้สึกว่าผู้เล่นของไดมอนด์ฟู้ดเนี่ยจะมีเป็นการฟาวล์ก็คือการล้ำเส้นแบ่งแดน
อ๋อมีการ challenge
ครับ
ลักษณะของการ challenge ซึ่งทีมออสเตรเลียเนี่ยขอ challenge center line นะครับ
ครับ
center line fault ก็คือหมายถึงคือการล้ำเส้นแบ่งแดน
ครับ
นะครับลักษณะที่มันอยู่อย่างเงี้ยถ้าดูจากการพิจารณาเนี่ยเขามองที่เท้านะรวมทั้ง
เอาด้วย
รองเท้านะครับ
ครับผม
ถ้าลักษณะแบบนี้ปุ๊บถ้าเรามองจากตรงเนี้ยที่เราหยุดภาพเนี่ย มันก็เท่ากับว่าล้ำแน่นอนเพราะว่าการล้ำเนี่ยถึงแม้ว่าส้นเท้าเขาจะลอยอยู่เหนืออากาศจริงแต่ถ้าเราตีเส้นขึ้นไปเป็นเส้นสมมุติเนี่ยก็ล้ำอยู่แล้ว
ไปแล้วครับผม อ๋อ ถือว่าล้ำไปแล้ว
ใช่ครับมันล้ำทั้งเท้านะครับ
ครับผม ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าฟาวล์จริงๆ
อันนี้คือถ้ามองในเรื่องของ center line คือล้ำ
ครับแต่ทีเนี้ยคือลูกเนี้ยผู้ตัดสินน่ะก็ยังยืนยันเป็นแต้มให้กับทางฝั่งไดมอนด์ฟู้ดอยู่ลักษณะนี้น่าจะเป็นเพราะอะไรครับพี่ใหญ่
ไดมอนด์ฟูด ดูลักษณะจากที่ผมดูคลิปก็คือเป็นลักษณะว่าจังหวะตีสุดท้ายเนี่ยบอลที่ผู้เล่นทางไดมอนด์ฟูดตีลงไปเนี่ย
ครับ
บอลเนี่ยมันสัมผัสพื้นแล้วหรือทางอีกทางหนึ่งเขาเรียกว่าสิ้นสุดการเล่นไปแล้วนะครับและถึงจะมีการทำฟาวล์กติกาในเรื่องของการล้ำเส้นแบ่งแดน
ครับผม
นะครับก็คือ center line fault นะครับบอลลงไปแล้วก็คือจบ
ครับ
นะครับ จะเทียบเคียงนะครับให้ผู้ชมเนี่ยได้รับทราบอย่างเช่น ผู้เล่นแดนหลังตี3เมตรจากตรงกลางบอลลงไปแล้วจะสังเกตบ่อยๆนะครับถ้าเราดูวอลเลย์เนี่ยตัวของผู้เล่นเนี่ยจะล้ำเข้าไปในฝั่งของแดนตรงข้าม
อ๋อ คือมันเบรกไม่อยู่
มันด้วยแรงโน้มถ่วงด้วยการที่เขาโหมเข้ามาโถมเข้ามาในการตีบอลเนี่ยคือถ้าบอลมันสิ้นสุดแล้วเนี่ยสามารถที่จะเข้าไป
ครับ ฟาวได้
ฟาวได้คือจริงๆมันคุณล้ำไปได้
ผิดกติกาได้ อ่า
แต่จริงๆแล้วบอลสิ้นสุดการเล่นไปแล้วนะครับซึ่ง
ครับ
AVC นะครับมันจะแตกต่างจากของสหพันธ์ที่เป็นระดับสูงๆในเรื่องของ VNL ที่เราดูอยู่มันไม่สามารถที่จะขึ้นจอ
พร้อมกันได้สอง
พร้อมกันได้ทั้ง2 action ว่าจังหวะที่บอลสิ้นสุด
อืม
แล้วมีการฟาวไหม
ครับ
ถ้าโชว์ขึ้นมาภาพว่าบอลสัมผัสพื้นไปแล้วแล้วถึงมีการฟาวโอเค
ครับ
อย่างนี้ Diamond Foot ได้แต่ถ้าบอลยังไม่สัมผัสพื้นเพราะเขาจะเล่น2สกรีนพร้อมกัน
อ่า ครับผม
บอลมาอาจจะลอยอยู่แล้วมีการทำฟาวเป็นการล้ำแดนถ้าจะพิจารณาก็คือว่าอันไหนเกิดก่อนกัน
อ๋อ ครับผม
ฟาวก่อนหรือสิ้นสุดก่อน
อืม
หรือสิ้นสุดก่อนแล้วถึงฟาว
ครับ
มันก็จะแตกต่างกันแต่เคสนี้ผมเข้าใจว่า Challenge Referee เนี่ยก็คงสื่อสารกับทางผู้ตัดสิน1และผู้ตัดสิน2คือจอเขามองเห็นเนี่ย
เขาจะมีหลายจอ
เขาใช่ครับเขาสามารถมองได้แต่เพียงแต่ว่าในการที่ขึ้นสู่
จะมีหลายจอ เวลาฉายในการถ่ายทอดสดเนี่ย
การใช่มันไม่สามารถ
มันขึ้นได้แค่อันเดียว
ขึ้นได้แค่จอเดียวก็เป็นการสื่อสารกันแล้วก็ผู้ตัดสินก็ยังยืนยันว่ามันสิ้นสุดไปแล้ว
ครับผม บอลเอาง่ายๆคือบอลมันตายไปก่อน
ตายไปก่อนใช่
บอลตายก่อนแล้วค่อยไปฟาว
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นแต้มของไดมอนด์ฟูดไป
ของ Diamond Food
นะ ยังอยู่ที่คู่เดิมนะฮะ แต้มต่อมาคู่นี้แหละนะฮะคู่เดิม ก็เป็นการเล่นแรลลี่ปกติทั่วไปนะครับผมแล้วก็จะมีจังหวะที่ผู้ตัดสินได้ไปจับฟาวล์ตะข่ายผู้เล่นของทางออสเตรเลีย
ครับ ครับ อ๋อโอเค
นะครับผม
ผู้ตัดสินสองเป็นคนที่ call เป็นคนที่ให้สัญญาณ นะครับให้เป็นสัญญาณนกหวีดแล้วก็ให้สัญญาณมือว่ามีการทำผิดกติกาบริเวณตะข่ายก็คือผู้เล่นของออสเตรเลีย
ครับ
โดนตะข่ายนะครับ
อ่า
ตามกติกาถ้ามีการทำฟาวล์ปุ๊บเนี่ยโอเค Diamond Foot ก็จะได้แต้มเพราะว่าทางออสเตรเลียทำผิดกติกานั่นก็คือเป็นการโดนตะข่าย
ครับ
ในจังหวะที่การบล็อกน่าจะเป็นจังหวะที่ลง
แต่ทีนี้ทางฝั่งออสเตรเลียเขาไม่เห็นด้วยว่าเขาไม่โดนเขาก็เลยขอ challenge
ไม่เห็นด้วยเขาก็มีสิทธิ์ challenge
ว่าเขาไม่โดนตะข่ายซึ่งพอภาพ
ครับ
challenge ขึ้นมาปุ๊บทีเนี้ย ก็ไม่โดน
ไม่โดน
ซึ่งผู้ตัดสิน challenge ได้มองว่าลูกนี้ไม่โดนแล้วก็ขึ้นคำว่า
ไม่โดน
no ขึ้นมา
อ่าฮะอ๋อ
นะฮะ
no
no
หลังจากมีการทีมออสเตรเลียไปทำการ challenge เนี่ยก็คือตามสิทธิ์ของเขาซึ่งในรายการนี้เขาก็มีการ
ครับ
challenge
ครับ
ก็เป็นสิทธิ์ของเขาในการที่เมื่อไม่เห็นด้วยกับคำตัดสิน ก็สามารถหลังจากดูภาพถ่ายปุ๊บเนี่ยไม่ได้ผิดตามที่ทางผู้ตัดสินเป่า
ผู้ตัดสินเป่า ครับผม
ตามระเบียบของการ challenge เนี่ยก็คือว่าก็จะให้มีการ replay นะครับ
ครับผม
คือการเริ่มเล่นใหม่แต้มนั้นก็จะไม่มีการได้เสียของคะแนนนะครับ
อันนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นความผิดจากผู้ตัดสินความผิดพลาดจากผู้ตัดสินในการเป่า
ใช่ใช่ในการมอง
ก็เลยต้องเล่นใหม่
ใช่ครับ
ต่อมาครับผมเป็นเกม VNL กันบ้างนะฮะลูกนี้อยากให้พี่อธิบายเรื่องของการเก็บบอลมาเล่น หลังจากที่บอลมันเขาเรียกว่าอาจจะเป็นบอลออกก็ได้วันนี้ผมอาจจะพูดไม่ถูก
อืม อ่าฮะ
นะฮะลูกนี้ นี่คือผู้เล่นของฮอลแลนด์เนี่ยเนเธอร์แลนด์ตีบอลไปอัดบล็อกแล้วบอลมันเด้งออกมาแล้วแต่ผู้เล่นเยอรมันเสื้อดำเนี่ยเขาวิ่งตามไปเก็บด้านนอกอ้อมเสาไปเก็บมาลูกนี้ยังไงฮะ
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ ในการที่ผู้เล่นฝ่ายรับนะครับมีการบล็อกนะครับมีการสกัดกั้น
ครับ
นะครับการที่จะไปเล่นต่อบอลจากบล็อกเนี่ยคืออย่างน้อยมันต้องอยู่ในแดนตัวเองหรือข้ามในแนวเสาอากาศเขาเรียกข้ามในแนวเสาอากาศเขาเรียกข้ามออกมาด้านนอกสนามส่วนใหญ่แล้วมันจะเป็นนอกสนามถูกไหมครับ
ก็คือ ครับ ครับผม
แต่อย่างเนี้ย มันเป็นการบล็อกถูกไหมครับแล้วบอลเนี่ยมันไม่ได้
ครับ
ออกมานอกสนามในแนวเสาอากาศซึ่งถ้าเราดูจากภาพเนี่ยพอโดนบล็อกเสร็จปุ๊บเนี่ยบอลทั้งลูกเนี่ย
อืม ครับ
มันข้ามมาฝั่งของสีส้มแล้วเนเธอร์แลนด์แล้ว
ครับ
นะครับซึ่งลูกเนี้ย ทีมไม่สามารถที่จะเอาไปเก็บแล้วไปเล่นต่อได้
ครับผม
แต่ถ้าโดนปึ๊บโดนบล็อกนะครับแล้วก็ข้ามมาในแนวเสาอากาศอย่างเงี้ยสามารถเล่นได้แต่ลูกลักษณะแบบนี้คือเมื่อกี้มันโดนบล็อกนะครับแล้วมันมีเสาอากาศมันข้ามมาแล้วใช่มันเขาเรียกมันข้ามโดยสมบูรณ์แล้วก็ถือว่าเป็นบอลออกธรรมดา
แล้วมันเด้งเหมือนเด้งกลับมา ครับ อ่าครับผมก็ถือว่าลูกนี้เขาตีดีนะ
ตีดีครับเนี่ยพวกเนี่ยบอลที่มันลอยมาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในแนวเสาอากาศมันออกมาจากด้านใน
<laughs> ตีดี ครับ อืม
มันออกมาจากด้านในคือมีบล็อกมันออกมาจากด้านในแล้วมันก็ออกมาออกทางฝั่งของสีส้มแล้ว
ครับผม
ซึ่งลูกเนี้ยสีดำเนี่ยเล่นไม่ได้
เล่นไม่ได้
คือเพราะถือว่าบอลมันข้ามมาโดยสมบูรณ์แล้ว
อ่า
นะครับก็ถ้ามันโดนบล็อกแล้วมันข้ามมาในแนวเสาอากาศแล้วออกมาด้านนี้
ครับผม
นะครับก็สามารถเล่นต่อได้แต่นี้ผู้ตัดสินพิจารณาว่าบอลมันได้ข้ามไปโดยสมบูรณ์แล้วก็ไม่สามารถก็เหมือนปกติทั่วไปที่ปั้งแล้วบอลมันลอยข้ามมาโดนบล็อกจริงแต่ข้ามมาฝั่งสีส้มแล้ว
ครับผม ครับยังไงก็ตามกันไม่ได้
อีกทีมนึงก็ตามเล่นไม่ได้เพราะถือว่าบอลเขาข้ามมาโดยสมบูรณ์แล้ว
ครับผม
นะครับ
ก็ต้องลุ้นเอาว่าจะลงหรือจะออกแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ใช่ครับ
<laughs> ก็ถือว่าตีดีลูกนี้
ดี
<laughs> ครับผม อันนี้เป็นเกมระหว่างไทยกับฮ่องกงใน AVC ครับนะฮะที่นครปฐมนะฮะ ดูลูกนี้ก็ถือว่าแรลลี่กันปกติ
ครับ ปัง
เดี๋ยวจะ
เนี่ย
จังหวะที่ทางฮ่องกงเขาเป็นฝ่ายรุกนะฮะ ซึ่งผู้เล่นไทยเนี่ยไม่เห็นด้วยว่าลูกนี้ไม่โดนบล็อก
ผู้สิน อ่า
ซึ่งเขามองว่าผู้เล่นฮ่องกงตีไปโดนแถบบนแถบตะข่ายเองทีมไทยก็เลยมีการกดขอ challenge ในการแข่งขันไปนะลูกนี้เริ่มกดแล้วพอกด
challenge แล้วผู้ตัดสิน กดแล้วมีการหยุดการแข่งขัน
อยู่การแข่งขันปุ๊บ
หยุดการแข่งขันปุ๊บ
แล้วผู้เขาเรียกว่าไม่ได้ทำสัญญาณ challenge
ไม่ได้อะไรเลยไม่ได้มันมีการอนุญาตให้ challenge
ครับ แต่ว่าอยู่ดีผู้ตัดสินก็ชี้มือไปที่ทีมไทย
ชี้ ปั๊บ
อาจจะฟังผิดหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยว
อาจจะสับสน
ชี้มือไปที่ทีมไทยอาจจะว่า
โอเคโอเคโอเคทางนี้ได้
เบรกก่อน
โอเคถ้าอย่างตามในคลิปวิดีโอเนี่ยในสิ่งที่ผมเข้าใจก็คือว่า คือในระหว่างแรลลี่ที่มีการเล่นกันปุ๊บเนี่ย
ครับ
ทีมไทยขอหยุดการแข่งขัน นะครับระหว่างแรลลี่
ครับ ครับ
ซึ่งผู้ตัดสินทั้งสองท่านทั้ง1ทั้ง2เนี่ยไม่ได้หยุดการแข่งขันหยุดการแข่งขันโดยทีมไทย
โดยตัวทีมเอง
นะครับด้วยเหตุผลว่าทีมไทยไม่เห็นด้วยลักษณะของบอลที่ทางฮ่องกงเล่นมา
ครับ
นะครับเพราะว่าไม่รู้แหละว่าโดนบล็อกของทีมไทยไหมหรือโดนตาข่ายแต่ทีมไทยมองว่ามันไม่โดนบล็อก
ครับ
แล้วมีการเล่นอีกมันก็จะเป็นลักษณะของการเล่น 4บอล
สี่บอลครับผม
4 hit นะครับซึ่งหลังจากนั้นเหตุการณ์มันต่อเนื่องมาคือ
อ่า
น่าจะเข้าใจได้ว่าการ challenge ของทีมไทยเนี่ย
อ่า
มันน่าจะหมดแล้ว
ครับผม
ก็คือว่าในแต่ละเซตในระเบียบของการ challenge เนี่ยมันจะมีแค่
สองครั้ง
2ครั้งนะครับซึ่งในเคสเนี้ยมันก็คือหมด
ครับผม อ่า
นะครับหมดไปแล้ว
อ่า
แล้วมีการหยุดการแข่งขัน สิ่งเดียวที่ผู้ตัดสินให้ได้ก็คือว่าเมื่อคุณหยุดการแข่งขัน
ก็ต้องเสียแต้ม
ทีมนั้นต้องเสียแต้ม นะครับก็ตอนแรกนี่ที่ผู้ตัดสินทรายมาทางทีมไทยเนี่ยอาจจะเกิดความสับสนนิดนึง
อ่า
นะครับก็แค่นิดสับสนนิดนึงแล้วก็
อาจจะสื่อสารกันผิดพลาดนิดหน่อย
ใช่นิดหน่อยแล้วก็ยืนยันว่าฮ่องกงต้องได้แต้ม
ครับผม ได้ ครับผมผู้ตัดสินสามารถเตือนทีมไทยได้ไหมเพราะว่า challenge หมดแล้วเหมือนเป็นการถ่วงเวลาด้วยไหมฮะอย่างเงี้ย
มันเขาก็โดนลงโทษไปแล้วครับเสีย1คะแนน
อ๋อเสียไปแล้วเสียแต้มไปแล้ว
มันยิ่งกว่าเป็นการเตือนอีกเพราะว่าคุณหมดแล้ว
<laughs> เสียแต้มไปแล้ว
คุณหมดแล้วถ้าคุณหยุดคุณกดคุณก็เสียแต้มอีกหนักกว่าการลงโทษมันก็คือการลงโทษเลยครับ
อ่า ครับผม
การลงโทษก็คือต้องเสียคะแนน
อย่างนี้ก็ถือว่าโชคร้ายไปเพราะ challenge หมดแล้ว
ก็อาจจะด้วยความทีมงานแล้วก็อาจจะแบบลืม น่าจะเป็นการลืมว่าเอ้ยมันหมดไปแล้วนะ
มันจะไม่เหมือนกับขอเวลานอกเพราะบางทีมขอเวลานอกครบสองครั้งแล้วลืมไงก็ไปกดขออีกรอบนึง
ลืมกดอันนั้นอาจจะไม่มันจะไม่ถ้าเป็นการกดอย่างนั้นมันอาจจะไม่ถึงกับการหยุดการเล่นเพราะนั้นมันเป็นสิ้นสุดการเล่นแล้วมีการขอในกติกามันก็จะมีในเรื่องของการถ่วงเวลา
ครับ
improper request อะไรเงี้ยครับซึ่งจะไม่ถึงกับเสียคะแนน
อืม
นะครับแต่ก็มันจะมี
การเตือนจากผู้ตัดสิน
การเตือนนะครับเตือนด้วยใบเหลืองมีการถ่วงเวลา
นะฮะอ่ะทีนี้มาดูแต้มสุดท้ายนะครับของวันนี้เป็นเรียกว่าเป็นกติกาที่ผมไม่เคยเห็นเลย <laughs> อ่ะคือญี่ปุ่นเนี่ยเสิร์ฟ
เสิร์ฟ
เสร็จปุ๊บผู้ตัดสินก็เป่าหยุดเกมแล้วก็ทำสัญญาณยกมือสองมือแบบนี้ถ้าเป็นการแรลลี่นี่ก็จะเรียกว่าเป็นการ
ผู้เล่นแดนหลังสกัดกั้น
ผู้เล่นในหลัง ครับผม
นะครับสัญญาณ
แต่ทีนี้เป็นบอลเสิร์ฟ
ครับตอนนี้ถ้าย้อนกลับไปดูในช่วงที่ต้นคลิปเนี่ย
ครับ
ก่อนที่เขาเสิร์ฟเนี่ยหลังจังหวะที่เสิร์ฟปุ๊บนะครับจะสังเกตจากผู้เล่นของทีมญี่ปุ่นเนี่ย
ครับ
เขาจะมายืนในแนวเดียวกัน
ยืนหน้ากระดาน
เป็นเรียงกันเหมือนลักษณะอยู่ในลายเดียวกัน
ครับ
ทั้งผู้เล่นในสนามและผู้เสิร์ฟ
อ่า
นะครับซึ่งในกติกาเนี่ยมันจะมีอยู่ข้อหนึ่งในเรื่องของการกำบังผู้เสิร์ฟนะครับหรือเรียกสกรีน
ครับ
นะครับสัญญาณมืออันเนี้ยที่ผู้ตัดสินให้เนี่ย ก็จังหวะเสิร์ฟเนี่ยผู้ตัดสินหนึ่งเป็นคนที่สามารถพิจารณาในเรื่องของการกำบังเพราะว่าผู้ตัดสินหนึ่งจะดูในฝ่ายเสิร์ฟ
อ๋อ ครับ
นะครับถ้ามีลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นการกำบัง การกำบังก็คือว่า
ไม่ให้
บังไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเห็นผู้เสิร์ฟและวิธีการเสิร์ฟ
ทีม ครับ
นะครับซึ่งนานไม่ผมก็ตั้งแต่ตัดสินมาก็ ยังไม่เคยได้เป่าลูกนี้เลยแต่ถามว่าในกติกามันมีไหมมันมี
ครับมีนะฮะ
นะครับซึ่งผู้ตัดสินนะครับเขา ก็พิจารณาว่าเป็นการกำบัง
นี่เพราะว่ายืนเรียงแถวเลย
ก็ผู้ตัดสินเขาพิจารณาว่าเป็นการกำบัง
เป็นการฟาวล์นะครับผม
นะครับผิดทำผิดกติกาในจังหวะที่เสิร์ฟ
ครับก็อย่างที่บอกก็คือไม่เคยเห็นเลยอย่างพี่ก็ยังไม่เคยเป่าเลยเคยเป่าสักครั้งไหมรูปแบบนี้
น้อยมาก ไม่เคยเลยครับ
ไม่เคย นะเพราะนานๆเกิดขึ้นที
ใช่ใช่ใช่
มันก็ถือว่าเป็นแท็กติกของแต่ละทีมเขาที่เขาวางมา
ใช่ครับ ก็อยู่ที่ผู้ตัดสินเขาพิจารณาครับเพราะว่าก็พิจารณาตามกติกา
ครับผมตามนี้กันไป
นะครับ ครับ
นะครับอ่ะวันนี้ก็ถือว่าได้มา6คลิปนะฮะ6จังหวะโอ้โหสุดยอดมากๆยังเหลืออีกเยอะนะคลิปที่ผมเตรียมมาเดี๋ยววันหลังแล้วกัน
จัดเต็ม ครับ ได้
ขอบคุณพี่ใหญ่มากๆที่มาร่วมกันให้ความรู้
ครับขอบคุณครับ ยินดีครับยินดี
นะฮะในช่องเล้าวอลเลย์ของเรา
เพื่อให้การดูวอลเลย์ได้มีความสนุกและมีความเข้าใจมากขึ้น
ครับผม
ยินดีกับน้องอ๋อมมากครับที่มาแชร์กัน
ครับ เดี๋ยวยังเหลืออีกหลายคลิปเดี๋ยววันหลังมารบกวนพี่ใหญ่อีกรอบนึง
นะครับ ได้ครับได้ครับ
<laughs> อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub นะให้กับช่องเล้าวอลเลย์ของเราด้วยนะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่
ครับผม
<laughs> ในคลิปหน้าอ่ะสวัสดีครับขอบคุณพี่ใหญ่ด้วยครับสวัสดีครับ
ยินดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
แหมสุดยอดจริงๆ